เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ขอเสนอรายการพิเศษ พระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร ณ วัดนิเวศธรรมประวัติ ตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการขยายโอกาสทางการศึกษา โดยเฉพาะด้านอาชีวศึกษาแก่พระภิกษุสามเณร ให้มีความเชี่ยวชาญ และก้าวทันกับเทคโนโลยี ควบคู่กับการเป็นศาสนทายาทที่ดี ขอบคุณข้อมูลจากเพจพระลาน และกรมประชาสัมพันธ์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย สามารถติดตามรายการพิเศษเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งต่อไปได้ใหม่ในเวลาเดียวกัน ตลอดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้